มาดูเลยโพยอ่ะผมหยิบลอตเตอรี่ มันให้77 77ก็มา77มันขีดไว้อ่ะสี่เส้นไม่เคยออก แล้วตัวบนเจ็ดเป็น11จะเลือกอะไรดีวะ เฮ้ย โอ้โหมันมาเบิ้ลจริงด้วย แม่งเบิ้ลล่างเบิ้ลบนเลย
บนข้างล่าง
บนสี่แต่แปดมันนั่นอยู่แล้ว
ต่อ
วันนั้นต้องเปลี่ยนปั๊มเอสที่บ้าน แม่งใช่เหรอ รถมันจูดกี่สิบปีแล้ว เปลี่ยนปั๊มแม่งเลยดีกว่าเปลี่ยนลูกยางมันเพราะรถมันเคยเปลี่ยนไปแล้วนึง ไอ้ร้านไม่บอกพี่ซื้อชุดซ่อม195 บาทไอ้95 บาทพี่ซื้อปั๊มใหม่ไปเลยดีกว่า
พี่เบ้นย่างอะไรพี่เบ้น
200 ถ้าซื้อในเพจมันขาย150เอง
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู
ปั๊มเวฟเนี่ย เอาเปลี่ยนปั๊มเลยได้ร้านปั๊มเวฟมีเพจมี
เบ้นชิมดูอย่างอร่อยเปล่า
มันไม่ถูกครับ
ฝันว่าอาจารย์ที่บ้านมาบอก มันมาออกข้างหน้า
ย่างหมูเด้อจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อมากินย่างหมูเด้
เลขหน้า เลขหน้า
945
ออกเลขหน้า
อย่างหมูแซ่บแซ่บ แซ่บมาเด้อ
แกมาบอกผมว่า945ความฝันอะฝัน ไอตอนวันแรกอะ วันแรกฝันว่าไปตกปลา ได้ปลาตะเพียนสองตัว ความฝันนะผมตกขึ้นมาทีเดียวแล้วสองตัวเลย ปลาตะเพียนอะขึ้นมา สองตัวเลยติดขึ้นมาสองตัว
ปลาแปด
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
ปลาแปดไง
ผมก็เลยว่า
ตรงๆเลยปลาแปด
ผมก็พูดให้เมียฟังอยู่ว่า ปลาสองตัวสองแปดหรือว่ามันจะเป็นแปดสองตัวเป็นแปดแปดไง
เออ <laughs> ก็แปดสองตัวไง
อ่า
ก็คือแปดสองตัว
ปลา ปลาไม่สองแปดสองแปดแปดสองตัวนะผมก็เลยซื้อ มันซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้
ก็เลยซื้อ ไม่รู้จะเอาไงก็เลยเอาห้าใส่อยากซื้อไง
ก็ซื้อไม่ได้ ก็มันซื้อไม่ได้อะ
กี่นาทีแล้วเนาะ
ก็เขาทีนี้มาดูในเพจเขาบอกว่าห้ามาแรง ผมก็เลยเอาห้าใส่ ทีนี้ วันหลังมาฝันว่า พระอาจารย์ที่บ้านนะ ไม่รู้นี่ไงฝันแกฝันว่า
พริกจะเบ็ดพริก
ผมเหมือนว่าผมไปกดตังค์ไปเจอแก ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปกดตังค์แล้วไปเจอ แกก็บอกว่า ผมก็ถามเอ้า อาจารย์มาทำอะไร เขาบอก นี่แกก็บอกหวยผมบอกว่าอย่าลืมซื้อ945เลยนะ บอกผมนะ บอกให้ผมซื้อ945ผมว่า